สามเคล็ดลับนี้นะคะทำให้แฟนประทับใจเราอยู่ตลอดเวลาค่ะ เราเคยอยากจะให้แฟนหนุ่มๆนะคะประทับใจอะไรในตัวเราไหมคะ ถึงแม้ว่ากำลังเริ่มต้นคบกันหรือว่าคบกันไปแล้วหรือว่าอยู่กินกันไปแล้วนะคะ เรื่องพวกนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้ให้ความสำคัญตั้งแต่แรกเนี่ยต่อไปนะคะ ก็จะยิ่งแย่เข้าไปใหญ่ค่ะ กลายเป็นว่าเราต่างคนต่างไม่สนใจกันละกันนะคะ คราวนี้เราในฐานะที่มาเรียนรู้จิตวิทยากับอาจารย์เปิ้ลเนาะเราก็ต้องใช้วิธีการทางจิตวิทยาเพื่อทำให้เขานั้นรู้สึกประทับใจค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ความประทับใจก็คือเวลาที่เขาอยู่กับเรานั้นเขารู้สึกดีและภูมิใจต่อตัวของเขาเองค่ะ เช่นผู้หญิงเนี่ยทำตัวเป็นผู้หญิงและส่งเสริมความเป็นผู้ชายให้กับเขา อันนี้สาวๆหลายคนนะคะอาจจะดูหนังดูละครนะคะ หรือว่าอาจจะอยากทำตามใจตัวเองมากเกินไปนะคะ ก็ทำให้เราเนี่ยเผลอใช้สรรพนามไม่เพราะนะคะ เช่น กูมึงเองข้าหยาบคายหยาบกระด้างนะคะ หรือว่าเป็นคนที่ลืมความอ่อนหวานไปนะคะ ยังไงซะถึงแม้ว่าตอนแรกเราจะอ้างว่าเฮ้ยตอนแรกเรารักกันเนี่ยเราสามารถรับได้ทุกอย่าง แต่นานวันเข้าเนี่ยถ้ามันแย่ตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยมันจะแย่ไปกันใหญ่ เพราะฉะนั้นเนี่ยหมั่นเติมความหวานให้กันและกันค่ะ โดยข้อที่หนึ่งเขาจะประทับใจคุณนะคะ เมื่อเขารู้สึกว่าอยู่ใกล้คุณแล้วเนี่ยคุณชื่นชมเขา คุณเห็นว่าเขาแมน คุณเห็นว่าเขาคือฮีโร่ แล้วคุณรู้สึกดีกับการกระทำของเขาบางอย่าง เช่น เวลาที่เขาทำความดีเนี่ยอย่าทำเป็น ignorant ไม่สนใจคิดว่าเฮ้ยฉันต้องเอ่ออะไรนะแบบว่าเหมือนเธอต้องทำอยู่แล้วอ่ะมันเป็นหน้าที่เธอนะคะ ให้หมั่นขอบคุณให้หมั่นชื่นชมค่ะ แล้วเวลาทุกครั้งที่เขารู้สึกว่าเอ๊ะฉันภูมิใจตัวเองตอนอยู่กับใคร เขาภูมิใจตัวเองเวลาที่อยู่กับเรานั่นเองนะคะ ก็จะเป็นความประทับใจที่หนึ่งนะที่หนุ่มๆนะคะ อาจจะไม่เคยพูดต่อหน้าคุณแต่อาจารย์เปิ้ลสัมภาษณ์หนุ่มๆมาแล้วบอกว่าเฮ้ยชอบมากเลยอะตอนแฟนชมเราในเรื่องเล็กน้อย อยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกเหมือนเป็นฮีโร่อยู่กับเขาแล้วเรารู้สึกเหมือนเรามีความสุขนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้นะคะ เป็นจุดที่ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ถ้าสาวๆสามารถทำให้ความประทับใจคือเขาอยู่กับเราแล้วเขา happy กับตัวเอง ภูมิใจในตัวเอง รู้สึกดีกับตัวเอง นั่นก็เกิดจากการที่เรานั้นหมั่นชื่นชมเขานะคะ แต่ว่าไม่ใช่แกล้งชมนะคะ ต้องมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่แบบเออน่าสนใจแล้วก็ชมเขาแล้วชมบ่อยๆ ชมทีๆอย่าหวงคำชมค่ะ ก็จะทำให้เขารู้สึกประทับใจตัวเราและอยากอยู่ใกล้เราตลอดเวลาค่ะ ต่อมาความประทับใจที่สองก็คือ เอ่อให้ความสำคัญกับเขาบ้างนะคะ ในวันพิเศษนะคะ เช่นอาจจะวันเกิดเขาอาจจะเตรียมของใส่บาตรให้เขานะคะ หรือว่าจดจำเรื่องราวเล็กน้อยในครั้งที่เราแบบไปเดทด้วยกันแล้วมีความสุขนะ แล้วก็แบบอุ๊ยที่รัก วันเนี้ยฉันฉันคิดถึงเหตุการณ์วันนั้นน่ะที่เราไปด้วยกันน่ะแล้วคุณหิ้วของให้ฉันทั้งๆที่จริงๆแล้วคุณก็แบกของหนักอยู่แล้วอ่ะแต่คุณยังแบกให้ฉันอีกอะไรประมาณเนี้ยนะคะ เช่นชวนชื่นชมเรื่องราวในอดีตนะคะ หรือว่าพาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างที่ทำให้เขาเนี่ยได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะจากการที่เราเนี่ยเป็นคนคิดนะคะหรือวางแผน เช่น วันเกิดวันสำคัญนะคะ อย่าลืมค่ะที่จะพูดกันเล็กน้อยอย่าลืมที่จะบอกรักกันอย่าลืมที่จะคิดถึงกันนะคะ หรือว่าทำให้เป็นประจำแบบว่าอย่าเป็นคนที่ขี้เหนียวอะนะคะ บางคนต้องคอยถามเขาตลอดว่าเธอรักฉันไหมเธอรักฉันไหมบางทีเราไม่ต้องไปถามหรอกว่าเรามีค่าไหมเรามีเกียรติไหมเขารักเราไหมเราบอกเขาไปเลยรักนะสลังเฮโย นะคะอะไรประมาณนี้ I love you แบบคือทำให้มันเป็นแบบน่ารักน่ารักอะมุ้งมิ้งอะเขาก็จะรู้สึกแบบกุ๊กกิ๊กประทับใจ อย่าลืมนะคะชีวิตผู้ชายเนี่ยมันเต็มไปด้วยความแข็งกระด้างนะความแข็งกระด้างคือมีเพื่อนแบบแข็งกระด้างพูดกันซื่อๆตรงห้วนๆพอเขามาเจอเวอร์ชั่นความเป็นผู้หญิงที่น่ารักของเรานะคะแล้วมันทำให้เขารู้สึกประทับใจนั่นเองเอาไปใช้ดูค่ะแล้วเขาจะรู้สึกว่าเออความสัมพันธ์ของเรานุ่มนวลขึ้นไม่แข็งกระด้างมากเกินไปนะคะก็จะทำให้เขาประทับใจตัวเราค่ะความประทับใจที่สามนะคะเกิดขึ้นจากคุณเข้าใจเขาเกิดขึ้นจากคุณให้อะไรเล็กๆน้อยๆเขาเช่นให้เขาไปเจอเพื่อนบ้างให้เขาไปทำอะไรที่เขาชอบบ้างให้เขาเลือกอะไรที่เขาชอบบ้างนะแล้วเขาจะรู้สึกแบบเออเหมือนผู้หญิงคนนี้เข้าใจเราความเข้าใจเป็นสิ่งที่สำคัญนะอาจารย์เปิ้ลเห็นรากเหง้าของคนที่แบบแยกจากกันเนี่ยมันมาจากความไม่เข้าใจก่อน ความไม่เข้าใจไม่พอนะดันไปเจอคนที่คุยแล้วแบบเข้าใจฉันเราก็ไม่รู้นะคนนั้นปลอมหรือจริงเพราะฉะนั้นอย่าให้ใครมาขโมยตำแหน่งนี้จากเราไปเราต้องเป็นคนเข้าใจค่ะและที่สำคัญนะบางคนว่าโง่เป็นควายเลยแบบว่าต้องเข้าใจมันทุกอย่างเลยมันไม่ใช่ค่ะเราไม่ให้รางวัลคนทำผิดและเราต้องการรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้คุณต้องการรักษาความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้ไหมคุณต้องการความโรแมนติกไหมคุณต้องการให้ความสัมพันธ์คุณดีขึ้นไหมถ้าคุณต้องการคุณลองเอาจิตวิทยานี้ไปใช้ผู้ชายแต่ละคนคนแต่ละคนจริตนิสัยไม่เหมือนกันค่ะมีการลองผิดลองถูกให้คิดซะว่าเรา enjoy กับความรักคิดซะว่าเรา enjoy การใช้จิตวิทยาคิดซะว่าการกระทำของเราเนี่ยมันเป็นการทำดีที่สุดแล้วหรือว่าเชื่อมความสัมพันธ์ให้มัน work ขึ้นตัวเราก็มีความสุขเขาก็มีความสุข enjoy ด้วยกันทั้งคู่ห้ามเชื่ออาจารย์เปิ้ลอย่าเชื่ออาจารย์เปิ้ลนะคะลองเอาไปทำดูค่ะถ้าใครใช้ดีบอกต่อสามผ่านไหมคะสำหรับความประทับใจที่สาวๆสามารถจุดประกายไฟให้หัวใจชายหนุ่มได้นะคะแล้วเราก็จะกลายเป็นสาวในฝันค่ะแล้วใครที่อยากเป็นสาวในฝันแบบที่แท้แน่นอนนะคะอาจารย์เปิ้ลมีคอร์สจิตวิทยารักทักมาที่ inbox แฟนเพจ Facebook ของอาจารย์เปิ้ลนะคะรับรองเลยค่ะชีวิตสดใสซาบซ่านทันทีนะคะท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพรขอทุกคนโชคดีในความรักรักแท้มีจริงคุณคู่ควรกับความรักและคนดีที่สุดเท่านั้นนะคะจำไว้ค่ะ